สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ นะครับคันนี้รถสภาพสวยมากครับนี่ยังไม่ได้ล้างครับครับคราบขี้ดินคราบอะไรยังอยู่นะครับ นี่ครับยังไม่ได้ล้างเลยครับ นี่ครับ ยังไม่ล้างนะเดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ดูก่อนก่อนอัดฉีดนะครับ ก่อนอัดฉีดให้ดูนะครับสวยครับคันนี้สภาพเดิมนี่ยังโห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับดูสปริงครับยังท้องอลามเลยครับ นี่ให้ดูสภาพก่อนนะครับ นี่ออกไปจากตู้ยังไม่ตัดลวดออกเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ รีวิวการขับเคลื่อนให้ดูก่อนครับตัวนี้เป็นระบบเกียร์น้ำมันด้วยนะครับรุ่นใหม่ครับเป็นเกียร์น้ำมัน นะครับเครื่องยนต์คูโบต้าสิบสามแรง นี่ครับทุกระบบใช้งานได้หมดครับใบตัดอะไรโอเคครับ ครับใบตัดอยู่ได้ครับ ตัวนี้ปีกตัวนี้สามารถสไลด์ได้ครับเนี่ยหมุนตัวนี้หมุนออกมาครับเขาจะสไลด์ปีกออกมานะครับสไลด์ปีกออกมาคือให้หญ้าพ่นออกมาด้านข้างได้เลยครับเวลาตัดนะครับเห็นไหมมันจะมีช่องสไลด์อยู่นะครับ นะครับตัดตัดสวยครับไม่มีผุนี่คือสีเดิมนะครับสภาพสีเดิมนะครับ สีเดิมนะครับไม่ได้บิ้วนะครับไม่มีบิ้วไม่มีทำสีนะครับถ้าตัดสวยมากไม่มีผุเลยครับดูเฟรมครับ สภาพใหม่เลยครับครับน้องๆของใหม่เลยนี่ไม่ได้ล้างครับเดี๋ยวอัดฉีดให้เลยนะครับ อัดฉีดให้สวยเลยครับ เครื่องสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบิดกุญแจปึ้งเดียวติด